นี่นี่ตรงผมนี่
โอ้โห โอ้ยมึงจูดี้มาหากูไม่หยุด มึงจูดี้มา จูดี้มาหากูไม่หยุดอี
เราเรามาการเด้นแล้ว
นี่ไงรถตำรวจอ่ะ
อ้าวนี่มันรถตำรวจที่หายไปแล้วทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ นี่มันรูปปั้นเหมือนจูดี้เนอะ ใช่ปะหรือว่านี่จะเป็นสุสานของจูดี้แต่ก็ไม่น่าใช่หรอกเพราะเขาจะเอามาฝังหรอเราต้องเดินเข้าไปสำรวจแล้วแหละทุกคน โอ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ
วิ่ง
ถ่ายรูปไม่ได้
วิ่งอย่างเดียว
ไม่ได้ตัวนี้เข้าไม่ได้เสียงอะไร แล้วไหนทางเข้าบ้านล่ะเออมันมาใกล้แล้ว
เออผมติดอะไรไม่รู้
นี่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  มันไปตรงนู้นแล้วหรือนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
แต่ผมยังอยู่ข้างนอก
คนวิ่งมา
มาเร็ว ทุกคนตอนแรกเราคิดว่าจะมีแต่พวกหุ่นยนต์ไม่ใช่หรอแต่ทำไมตอนนี้กลายเป็นสัตว์ประหลาดล่ะเรามาคุยกันก่อน คือ จากที่เราย้อนกลับไปอ่ะตอนแรกที่ข่าวออกอ่ะคือจูดี้อ่ะไม่ได้สวยเหมือนเดิม เข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพอจูดี้มันไม่ได้สวยเหมือนเดิมคือนางแก่ลงหรือว่านางไม่เคยสวยตั้งแต่แรกแล้วคราวนี้นางก็คิดค้นสูตรต่างๆเพื่อทำให้ตัวเองอ่ะสวยตลอดไป
นางเขียนอยู่ช่วยฉันด้วย please save me ข้างบน
เราต้องผสมยาให้เขาป่ะพี่
ใครไปจะผสมยาเดี๋ยวผมบอก
ต้องหาส่วนผสม เอ็น ซี วี แล้วก็ แอล โอ มาใส่เป็นส่วนผสมแล้วก็ดอกกุหลาบที่ตายไปแล้วแล้วก็ผสมในหม้อตรงนี้ทีเดียว
โอเคงั้นเราตามไปออกไปตามหากุหลาบกันใช่ไหม
เราว่าต้องช่วยกันกินสีอ่ะ
งั้นเดี๋ยวรอให้
ไปไปด้วยกันแล้วเราจะไปตามหากุหลาบยังไงวะ
ต้องเดินหา
เราตอนนี้เราต้องไปตามหากุหลาบที่ตายไปแล้ว
ที่ตาย
เราต้องไปตามหากุหลาบก่อน ไปเร็วทุกคนแต่กุหลาบมันจะอยู่ตรงไหนล่ะ เร็ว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 นี่ไงกุหลาบอุ้ยแต่มันมาแล้วเร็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 วเราต้องรีบกลับเข้าบ้าน เอา
หนึ่ง
ใช่ไหม
มันต้องไปผสมกันหนึ่ง
จูดี้เรากำลังจะช่วยเธอแต่เธอต้องบอกเราว่าเราจะจุดไฟยังไง นี่คือขวดอะไรอ่ะขวดเปล่า
เออโอเวอร์ไฟ
อ้าวเขาไม่ให้เราดื่มใครจะไปดื่มวะ
ยากอะ
ที่เก็บไปแล้วอ่ะ
นี่ไง
ไหน
เทียนอะไร
เอ้าไปเอาเทียนมาจากไหนอ่ะ โอ้โหจุดใต้ตามต่อ ทำไมเราคิดไม่ได้วะ
จุด
อุ้ยนี่ไง ตอนนี้เราต้องอุ่นกินซุปกันนะคะซุปหัววัว ไหนอะ
พวกเราเรามา
ชุมนุมประชุมใจรักสมัครสมาน
เจ้าท่าด้านนอก
คืนไม้นั่นน่ะ
คือเหมือนเขาอ่ะเขาเอาวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์อ่ะมารวมกัน ตารางธาตุทุกอย่างอ่ะมันเป็นวิทยาศาสตร์เราก็ต้องมาไขปริศนากันว่ามันเป็นความเชื่อทางวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์
A few moments later.
ใครโดนกิน
ใครโดนกิน เฮ้ยพี่เราลองไปกดที่ประตูไหมประตูมันดูเดินไปได้ใกล้ขึ้นแล้วอะ
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้แล้ว
เอ้า แล้วเรารอตั้งนาน ข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยว นี่มันคือการทรมานหรือเปล่าอ่ะหรือว่าพ่อของจูดี้จับจูดี้ทรมานหรือไม่ก็จูดี้อ่ะแค้นใจแล้วจับคนมาทรมาน เดี๋ยวฉันถือนี้รอเลยฉันกลัว
You know what I mean
โอ้ย
เฮ้ย
แป๊บนึงเราลองเข้าห้องนี้สิ เอ๊ะ เฮ้ยห้องนี้เราเคยเข้ากันมาแล้วนี่นี่ไงนี่ไงที่มันเป็นที่เรามาเอา กล้องถ่ายรูปน่ะ
มากล้องถ่ายรูป
อ๋อใช่
ห้องนี้เราก็สำรวจไปแล้วหรือว่าเราต้องลงไปข้างล่างเฮ้ยนี่ไงนี่ไงห้องนี้เราเข้าได้แล้วที่เขาบอกให้เราไปการเด้นก่อน รูปเยอะแยะมากเลยอ่ะ
มีอะไรอยู่วะเนี่ย
มันเป็นรูปของใครกันแน่ เฮ้ยแต่ว่ามันก็เปิดประตูไปไม่ได้อ่ะ
เปิดได้พี่ดึก
เปิดได้
เปิดได้
เปิดได้เปิดได้
แต่ถามว่าพี่อยากเปิดไหม
ต้องเปิดแล้วพี่ไป
อ๋อนี่คือเราออกมานอกปราสาท
เอ้าแล้วเมื่อกี้มันให้เรากลับเข้าไปทำไมวะ
คนละทางกันพี่ไม่ใช่ทางที่เราเข้าปะ
อันนี้ทางที่เราเข้าเมื่อเช้าพี่
เจอเจอ
แต่เราก็เจอกุญแจแล้วนี่เราก็สามารถกลับเข้าได้เฮ้ยนี่มันซากศพใคร
ไหน
เนี่ย
พี่ซากศพแต่มันมาไอ้ตัวนั้น
น่าจะหุ่นยนต์หรือเปล่า
หรือว่าเป็นแค่รูปปั้นอาจจะไม่ใช่ซากศพของจูดี้ก็ได้
เข้าบ้านเถอะปะ
เรารีบเข้าบ้าน
แล้วทำไมไอ้นั่นมันอยู่แถวนั้นน่ะแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างอยู่แถวนั้นมันถึงได้ไปเดินไปแถวนั้น
ไม่ไม่ไม่ผมทำเสียงไว้ตรงนั้นตอนแรก
แต่เมื่อกี้จูดี้ที่เป็นหุ่นยนต์อะเฝ้าประตูไว้ ไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไม เขาถึงทำกับลูกตัวเองขนาดนั้นน่ะทำไมเขาถึงต้องสร้างหุ่นยนต์จูดี้ขึ้นมา มันเราไม่ได้อยู่ในสวนสนุกแล้วอะตอนนี้เราอยู่ในปราสาทของจูดี้ทำไมถึงมีหุ่นยนต์แบบนี้หรือว่าเขาป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนปราสาท
แต่เราได้กุญแจแล้วไปเข้าไป
เข้าบ้านดีกว่าพี่
ไม่งานข้างนอกมันหนาว เปิดเลย
โอ้ทางเดินมันน่ากลัวมากโอ้ยแล้วใครเขาขยันถ่ายรูปจังวะเนี่ย
ทางนี้
ทางนี้
ข้างหลังนี่
ข้างหลังนี่ประตูนี่
ไขกุญแจแล้วจ้า
โอ้โห
เสียงเปิดแบบนี้
ภาพเสียง
ลองลองจูดี้
สามสองหนึ่ง
กดก่อนเลย
ถือกล้องก่อนแล้ว
เข้าสิ
แต่ว่าห้องมันล็อกแสดงว่าต้องมีปริศนาเกี่ยวกับจูดี้อยู่ในห้องนี้แน่ๆเลยอะทุกคน เฮ้ยนี่มันรูปใครไม่ใช่จูดี้เขาต้องการให้เราหาอะไรอะ
เจอหุ่นจูดี้
ใช่มันเป็นหุ่นจูดี้เดินออกมาแต่เขาไม่ได้ทำร้ายเรานะแต่ว่าเขาออกมาจากห้องห้องนั้นน่ะแสดงว่าเราต้องเข้าไปมาเร็วทุกคน
คนอยู่แล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเปิดประตูอีกแล้ว
ฮึ
ทำไมมีโลงศพอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยล่ะเดี๋ยวเราลองไปทางนี้สิ ไปไม่ได้
หรือเปล่า อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยได้อะไรอ่ะ
โอ้
ไหนไหน
ตรงไปตรงไปมานี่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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่มีห้อง
เฮ้ย จูดี้ตัวเบลอ อุ้ย
จะว่าไป
ฉันตาย
นี่โดดลงมาในหลุม
ใช่เหรอ นี่หรือเปล่าทางที่จูดี้ออกมา
เฮ้ย
อุ้ย
มาเฉยเลย
ทำไมเรามาโผล่ตรงนี้อะนี่มันอะไรอะ
นี่ไงจูดี้
ที่เล่นกันมาเมื่อกี้ แล้วเราไปเจอจูดี้ตอนสุดท้ายก็คือวิญญาณของจูดี้อ่ะถูกกักไว้ โดยที่มีคนที่ชื่อลินดาเนี่ยเป็นตำรวจที่ร่วมมือกับปีศาจแล้วกักขังวิญญาณของจูดี้ไว้ที่นี่ และถ้าสมมุติเราสามารถที่จะกำจัดลินดาได้เนี่ย จูดี้อ่ะก็จะเป็นอิสระ จูดี้ก็เลยพูดว่าจูดี้อ่ะรอเราอยู่ที่ทะเล และลินดาเนี่ยอยู่ทางทิศเหนือ แล้วซึ่งใครล่ะคือลินดา เรายังไม่เคยเห็นลินดาเลยใช่ปะ ซึ่งหมายความว่าจริงๆแล้วคือลินดาไม่ได้หายไป
แต่มันไม่
อย่างที่ข่าวเขาลงใช่ไหม แสดงว่าลินดาอยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นางไม่ได้หายไป อุ้ยเรื่องนี้มันเป็นปริศนามากเลยนะทุกคน เราก็ต้องมาไขปริศนากันแล้วแหละว่า เรื่องที่เกิดขึ้นกับจูดี้และลินดาทำอะไรกับจูดี้ไว้ เราต้องมารอติดตามกันนะคะ ก็เจอกัน อี พี หน้าค่ะกับ Chapter สามนะคะ